ก็สวัสดีทุกท่านด้วย ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง รวมวลีเด็ดของเว็บพนันที่มันพยายามทำตัวเป็นไลฟ์โค้ชซึ่งมันจะทำไปทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งคลิปนี้มันเต็มไปด้วยความเกรียนและก็คำหยาบคาย เพราะงั้นผู้ทรงศีลทั้งหลายก็ควรจะปิดคลิปนี้ไปได้เลย เพราะผมทำมาเพื่อกวางตีนมันเฉยๆ ก็หายไปสักพักหนึ่งแล้วกับการทำคอนเทนต์แบบนี้ ซึ่งมันมาป่วนอีกแล้ว แน่นอนว่าเราหมายถึงไอเว็บพนันเฮงซวยทั้งหลายนั่นแหละ แน่นอนว่าพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นจีนเทาที่เรารู้จักกันดี หรือที่บางคนเขาเรียกว่าไต้หวันตะวันตกนั่นแหละนะ ในวันนี้เสียงของผมมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ นี่ไม่ใช่การเหยียด เพราะตัวผมนั้นก็ถือว่ามีเชื้อสายจีน เพราะงั้นมันไม่ใช่เหยียดแน่นอนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ แต่ตัวผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้คนไปเล่นเว็บพนันนะ ส่วนใครที่เผลอไปเล่นนั้นก็แนะนำให้ถอยออกมาให้ไวเลยนะครับ เพราะพวกนี้น่ะมันโกง ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับพวกนี้เราก็ได้ทำอธิบายไปแล้วเนาะว่ามันโกงยังไง และในวันนี้เราจะไม่ได้มาคุยเกี่ยวกับคอนเทนต์นั้น เราจะมาคุยกันดีกว่าว่าไอเว็บพนันพวกนี้เนี่ยเขามีการไลฟ์โค้ชให้กับพวก channel อื่นกันยังไงบ้าง มาถึงวลีเด็ดวลีแรก แม็ก33ไม่ต้องรีบ แค่ไม่หยุดก็พอ โอเค ผมก็ว่าพี่น่าจะหยุดนะ เพราะว่าแม่งโคตรน่ารำคาญเลย วลีต่อมาแม็ก33ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวโฮโหไม่ต้องก้าวไปทีละก้าวมึงอะหยุดก้าวตรงนี้เลยนะ วลีเด็ดวลีต่อไป ความฝันของคุณเป็นไปได้เสมอ แต่ความฝันของมึงเป็นไม่ได้ เพราะมึงมันเป็นของขี้โกง อุ๊ยขอโทษที่หยาบคายนะครับ วลีเด็ดต่อไป อย่าล้มเลิก เออ มึงก็ควรจะเลิกนะ เลิกเถอะนะ กูรำคาญ วลีเด็ดวลีต่อไป ถ้าวางนี้หายดีที่สุดแล้วอนาคตจะขอบคุณ โอ้แม่เจ้า เอ็งยังมีอนาคตอยู่อีกเหรอไอ้เว็บพนัน วลีเด็ดวลีต่อไป
ความสำเร็จต้องใช้เวลา อย่าท้อ
มนุษย์เราน่ะ พอเติบโตแล้วเขาก็จะรู้เองว่าตอนไหนควรไปต่อตอนไหนควรล้มเลิก แน่นอนหมายถึงมึงอ่ะ มึงอ่ะ ใช่ มึงอ่ะ วลีต่อไป
อย่ากลัวที่จะล้มเพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ
ผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้กลัวที่จะล้มหรอก เพราะว่าเขาก็มีสมองอะครับ แต่ก็นะ ผมก็ว่ามันก็ควรจะมีคนล้มบ้างอะแหละ อย่างน้อยก็มึงนั่นแหละ วลีต่อไป
อย่ากลัวจะเปลี่ยนแปลง
จี๊ดเลย มึงเนี่ยแหละควรเปลี่ยนแปลงก่อนเป็นอันดับแรก มาถึงวลีต่อไป
อย่าท้อ
กูจะไปต่อแค่นี้ฮะ วลีเด็ดวลีต่อไป
อย่าปล่อยให้คำวิจารณ์มาหยุด
คง มึงจะบอกว่ากูด่ามึงมาตั้งนาน มึงจะไม่ให้คำวิจารณ์ของกูไปหยุดมึงอะนะ โอเค กูยอมนะ วลีเด็ดวลีถัดมา
อย่ากลัวที่จะลอง
ผมว่าพี่ไม่น่าจะลองหรอก พี่ไปเล่นตรงนู้นเลยนะ มึงไปเล่นตรงนู้นน่ะ วลีเด็ดวลีต่อมา
สิ่งที่คุณทำวันนี้จะส่งผลต่อวันพรุ่งนี้
หุย มันพูดออกมาโคตรหล่อเลยนะเนี่ย คือถ้ามึงไม่เป็นเว็บพนันเนี่ย กูหลงไปแล้วเนี่ย โอ้โห วลีเด็ดถัดมา
ความกล้าจะทำให้คุณแตกต่าง
แตกต่างมากเลย เองไม่ใช่คนธรรมดา เองเป็นวิชาชีพไงล่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้การรวบรวมวลีเด็ดจากเว็บพนันมันก็คงต้องจบลงแค่นี้เนาะเราก็คงจะต้องอยู่กับพวกมันไป ซึ่งก็นะตราบเท่าที่คนในประเทศเรามันจะมีการเกี่ยวข้องกับจีนเทาอะนะ มันก็จะต้องเป็นอย่างนี้นี่แหละนะ ถึงลึกๆแล้วแอบหวังให้บอทสุด genius ของ YouTube จัดการพวกเว็บพนันได้ก็เถอะนะ แต่ก็คงจะยากแหละ